สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับยามเย็นนะ นี่ เมนูเย็นนี้ ย่างปลา ย่างปลานิล
มาครับจวดพี่น้อง
อันนี้กำลังทาเกลือ ข้างในนี่ ต้มปลา ต้มปลาอีกเมนูหนึ่ง เราก็จะมี มีกุ๊กนะมีกุ๊กมาจากวังเย็นแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะแผนกชิมอ่ะ
แล้วแผนกชิมอยู่
เราแผนกชิมนี่นอนอยู่นี่แผนกชิม อ๋อแผนกหานู่นแผนกหานี่แผนกชิม อันนี้รอจะเข้างาน รอเข้างานแผนกชิม
ยังไม่ได้เวลาชิม
ยังไม่ยังไม่เสร็จด้านในก็จะเป็นต้มปลานะครับอุ้ย นี่นะครับข้างในนี้ก็ยังต้มปลานะครับ นี่กำลังเตรียมเมนูจวดนำกันครับยามแรง นี่เจ๊ผม จวดนำกันครับพี่น้อง ตั้งเตาก่อน